เห็นป่ะมันจะมีฟางแลบออกมานะ นี่ขาดนี่อันหนึ่ง ปึ๊บโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าแผ่นเรียบมันจะเนียนไหม เห็นป่ะมันไม่ค่อยเนียนนะเพื่อนนะ แล้วคืออะไรอะข้างล่าง คืออะไรวะ ไม่เนียนนะ เนี่ยเห็นป่ะไอ้แผ่นฟางมันจะแหลมออกมาอย่างเงี้ย ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้หมดนะเพื่อนนะ เนี่ยมันจะแลบออกมาตามขอบแล้วก็ตาม สันของหลังคา เพราะว่าไอ้พวกนี้มันบางนะแผ่นที่ผมวางเนี่ยมันบาง ไอ้ฟางนี่มันหนา เนี่ยเห็นปะมันจะมีแซมอยู่เลย อันนี้คือแผ่นฝ้าข้างในนะ เดี๋ยวเราต้องไป ทำกัน